สวัสดีครับ วันนี้ป้ามาเลยทำมันปูกันนะครับ ทำมันปูนี่ก็ที่แยกแล้วนะครับแยกออกแล้ว แล้วก็แยกมันออกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเลยมันมันนะว่าอยู่บนผือ นี่ก็คือหน้าตาของมันมันนะครับที่แยก เราได้แยกออกแล้วนะครับ แยกมาจากดองมันครับ แล้วก็ตัวมันนั้นเราไปปั้นนะครับ ปั้น ปั้นเอาน้ำ ซึ่งจะได้น้ำมาเป็นแบบนี้นะครับ นะมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรา จุดไฟ เลยกัน นะครับ ตั้งไฟนะครับเราจะใส่ ตะไคร้ลงไปนะครับ ยังมีอ้อมเทียม ที่เราตำไว้แล้วนะครับตอนนี้ เราต้องเคี่ยวก่อนนะครับ ต้องเคี่ยวเคี่ยวไว้มัน ให้มันเองแต่กลายเป็นมันปูนะครับ ก็ติดตามชมตอนต่อไปกันเลยนะครับยากนะครับว่างกี่ได้ อันนี้คือต้องขันช่องน้ำนะครับว่างกี่ได้วันนี้ขันวัวขันนางมันตะกี้นะครับ แล้วก็เคี่ยวเป็นชั่วโมงต้องชั่วโมงนะครับว่าใจเอง นะครับผมเดี๋ยวผมแรงหลัดตัดตอนให้เลยแบบเร็วๆกันเลยนะครับ เราเคี่ยวนะครับเราจะคนกลางๆนะครับเห็นว่ากลางๆมันจะติดอยู่กลางหม้อนะครับ เราคน คนเลยเนี่ยครับมันเป็นเนื้อปูนะมันเป็นเนื้อเนื้อเนื้อนะครับ คนออกเลยนะคูดออกเลยครับ คูดนี่ครับพยายามคูดคูดคูดออกนะครับ ต้องอยู่ปะเนี่ยตลอดนะครับ จนว่าตัวเดียวน้ำมันจะใสจะใสถึงมันจะไม่ติดกลางหม้อนะครับ มันจะไม่ติดแต่เดียว ที่ผมทำมันนะครับ นะครับคูดคูดคูด ครับนี่ครับเห็นไหมครับมันเริ่มจับเป็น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 แม่แล้วนะครับนี่เป็นก้อนเลยนะ เนี่ยครับ มันเริ่มจะเป็นมันปูเลยนะครับตอนนี้ นี่ครับคูดไปนะครับ ต้องวนมันนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาเลย ตอนที่สุกนะครับว่าอยู่บนปลือแต่เดียวนะครับ ตอนนี้มันจับกันเป็นเป็นก้อนนั้นเลยนะครับเป็นกลุ่มเลย นะครับเดี๋ยวใส่หัวหัวเทียมที่เราตำมาเลยนะครับ ใส่ไปนะครับใส่หมากๆนะครับมันได้หอมมันดับกลิ่นข้าวของปูนะครับ ใส่เราวนเลยนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้กลาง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 โมมันจะเหลือมมันจะไม่โกเลยนะ เพราะว่าโกนมันจะเก้งเป็นตัวเลย นะ ไอ้ที่ก้าวก้าวนี่เป็นเนื้อของปูนะครับเรียกว่าเป็นก้าวก้าวนะครับ มันเป็นเนื้อเนื้อเนื้อก้องกามปูนะ มันจะข้าว มันจะมี ผมใส่เนื้อก้องกามไปกัน มันเป็นเนื้อของกามที่เราเราทิ่มนะครับมันเนียนนะครับถึงใส่ลงไปมันก็ สีมันจะขาวๆสวยนะครับนี่เรายังไม่ใส่มันที่นะครับ เดี๋ยวจะใส่มันลงไปนะครับ ใส่มันลงไปมันจะเหลืองนะครับ คนอยู่ปะเนียนะครับ คนเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆรุ่นนะครับรุ่นว่าเก็ตบดไม้ <laughs> รุ่นว่าเก็ตมดไม้นะครับวันนี้ ทำถึงเก็ตมดนะครับได้การเลย นะครับ เราใส่มันปูลงไปเลยแล้วกันนะครับ นะน้ำมันเดือดเลย ใส่ลงไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้ นะ นี่คือมันปูที่เคี่ยว อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แต่นี่กระดุงมาตะกี้นะครับตัวเดียวตัวเดียวน้ำนี้มันจะเองนะมันจะเองนะ จะเองเนี่ยครับ เนี่ยมันปู นี่คือมันปูเตะๆเลยนะครับเตะๆไม่มีผสมอะไรเลยของผมนะครับ เนี่ย ที่เรานำมาปั้นนะครับเตะๆเลยนะครับผม เนี่ยก็คือการทำมันปูนะครับ คลิปนี้นะครับ มันไล่ขั้นตอนนะครับ ให้ละเอียดมากไม่ได้ นะครับ มันไล่ขั้นตอนมาก นะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็กิโลอยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบนะครับหรือว่าถ้าเป็นในเมืองที่เขาซื้อกับแปดร้อยนะครับลูกละแปดร้อย หม้อนี้ที่ผมเคี่ยวก็อยู่ประมาณ อ่าลูกครึ่งนะครับเกือบเกือบสองลูก นะที่เคี่ยวได้ ปูประมาณห้าลูกนะครับ ปูที่ทำวันนี้ประมาณห้าลูก นะ โอเคนะครับผม ก็ลากันไป เท่านี้แล้วกันนะครับคลิปตำมันปูนะครับผม ปีนี้ปูหายากนะครับ ปูมีราคาสูงนะครับเป้ง ลูกห้าสิบหกสิบนะครับปูปูสด นะครับเรามาเคี่ยวนะครับผม ก็ลาไปตามนี้นะครับผมสวัสดีครับ